สวัสดีครับผมตู่ภัทรพงศ์นะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของเราแล้วนะครับผมวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะพาไปรู้จักกับบอสของเรานะครับผมคุณปริญญาสารีวันนะครับผมเราจะมาฟังว่าท่านมี vision หรือว่าวิสัยทัศน์ในการทำงานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ ขออนุญาตครับบอส
สวัสดีครับผมนายปริญญาสารีวันครับดำรงตำแหน่งหุ้นส่วนผู้จัดการของหจก.ท่าทรายรุ่งอรุณครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับ
บอสครับก็มี หลายๆคนพนักงานของเราก็ยังสงสัยว่าทิศทางของบริษัทจะไปในทิศทางไหน ในนโยบายที่บอสวางไว้ในปีนี้หรือว่าปีข้างหน้าแล้วก็อีกสิบปีเป็นยังไงบ้างครับอยากให้ช่วย ชี้แจงตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับผม
ก่อนอื่นแนวทางของบริษัทในภายในปีนี้เราก็มุ่งเน้นนะครับปรับจากธุรกิจครอบครัวนะครับมาสู่ระบบการจัดการขององค์กร โดยยึดหลักสากลในการที่จะมาบริหารธุรกิจหรือกิจการให้มันเจริญก้าวหน้าไปได้นะครับตรงนี้ก็คือแนวทางที่ผมต้องการอยู่แล้วนะครับ
ครับแล้ว ในปีหน้าล่ะครับผมแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ในปีหน้าเรามีความคาดหวังนะครับแล้วก็ความมุ่ง มุ่งหวังที่จะให้องค์กรเรานะครับมีระบบนะครับมีรูปแบบมากขึ้นในการจัดการทุกภาคส่วนในองค์กรนะครับให้มีขีดความสามารถและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับท่าทรายเราก็คือเน้นการพัฒนานะครับของบุคลากรและคุณภาพของสินค้านะครับ ท่าทรายเราก็ก่อตั้งมาประมาณสักยี่สิบกว่าปีนะครับก็ ตั้งแต่สมัยเริ่มตั้งแต่คุณพ่อนะครับมาจนถึงผมได้มาบริหารต่อนะครับก็มีธุรกิจหลายด้านนะครับทั้งทั้งด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ด้านท่าทรายเองนะครับแล้วก็แผ่นพื้นรวมไปถึงแผ่นปูนแล้วก็แผ่นแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับตอนนี้เราก็มีกำลังการผลิตมากพอสมควรนะครับก็ แล้วก็เรื่องเครื่องจักรอื่นๆนะครับเราก็มีเครื่องจักรครบตามที่ ผู้รับเหมาหลายๆรายมีนะครับตัวนี้ก็คือ แนวทางก็คืออยากให้บริษัทมีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงนะครับสามารถ บริหารเป็น มืออาชีพในอนาคต ต่อไปได้นะครับ
ครับก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับผมในวันนี้หลายคิดว่าหลายๆคนที่ติดตามช่องหรือว่าพนักงานของหจก.ท่าทรายรุ่งอรุณอาจจะอยากได้ยินเหมือนกันนะครับว่าปีนี้มีโบนัสไหมครับ
จริงๆนะครับก็ในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะสร้างพนักงานนะครับให้มีขีดความสามารถโดยภายใต้กรอบนะครับเรื่องคำว่าผลตอบแทนของพนักงานนะครับทุกคนอย่างอย่างเต็มกำลังและเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่า พนักงานหลายคนนะครับก็อยากเห็นการเจริญเติบโตหรือคือความก้าวหน้าของหน้าที่การงานของตัวเอง แล้วก็ความเจริญเติบโตของบริษัทนะครับเราก็คิดว่าในในทุกๆปีนะครับเราก็ควรมีโบนัสแต่ว่าสิ่งที่ทำยังไม่สำเร็จมากนะครับก็คือเรื่องระบบแล้วก็เรื่องการจัดการคนนะครับตรงนี้คือว่าอยากให้ระบบนะครับมาจัดการเรื่องผลตอบแทนหรือรายได้ขององค์กรนะครับเพื่อจะไปให้รายได้เรื่องโบนัสหรือรายได้กับพนักงานในอนาคตต่อไปได้ อย่างมั่นใจแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ
ครับพวกเราพนักงานหจกท่าทรายรุ่งอรุณก็จะทำงานอย่างเต็มศักยภาพเพื่อที่จะให้ บริษัทของเราหจกของเรานะครับผม มุ่งหวังถึงความสำเร็จขององค์กรเป็นหลักครับผมขอบคุณมากครับบอสสวัสดีครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปทำความรู้จักกับบอสของเราแล้วนะครับรวมไปถึงวิสัยทัศน์และก็แผนงานอีกห้าปีหรือสิบปีของท่านนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนื่องจากขณะนี้นะครับผมสถานการณ์โควิดกำลังระบาดนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าตากันชัดๆนะครับไว้ให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้เดี๋ยวยังไงเรา มาเจอหน้ากันนะครับผมอาจจะได้เห็นหน้ากันชัดๆไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าตัวผมเองนะครับผมยังไงก็ไว้มาเจอกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องท่าทรายรุ่งอรุณ Channel ของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจริงใจอบอุ่นรุ่งอรุณจัดให้สวัสดีครับ